ข่าวร้ายสำหรับน้องๆที่อายุ 16-20 ปีนะครับที่คาดหวังว่าจะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก่อนเทศกาลสงกรานต์นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ทันซะแล้วนะครับโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับประชาชนที่อายุ 16-20 ปีหรือว่าดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3เนี่ยนะครับยอมรับครับว่าคงจะไม่ทันช่วงสงกรานต์นะครับขอให้รอก่อนเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการเสนอเข้าคณะรัฐมนตรี ส่วนการจัดทำระบบครับเพื่อใช้จ่ายเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับก็จะเป็นการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐทั้งในส่วนผู้รับสิทธิ์แล้วก็ร้านค้านะครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทดสอบระบบพบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับมีประสิทธิภาพเหลือส่วนแค่ในส่วนการเชื่อมระบบดิจิทัลวอลเล็ตกับธนาคารกับนอนแบงก์รวมถึงผู้ให้บริการวอลเล็ตนะครับซึ่งจะทำให้ประชาชนครับมีความสะดวกสบายและมีทางเลือกในการใช้จ่ายมากขึ้นครับ ส่วนประชาชนครับกลุ่มใหญ่ครับอายุ 21-59 ปีที่กำลังรอคำตอบเนี่ยนะครับว่าจะได้เมื่อไหร่คุณจุลพันธ์ก็ยืนยันครับว่าสุดท้ายแล้วประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐและผ่านเงื่อนไขของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็จะได้รับเงิน 10,000 บาททุกคนนะครับเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะมีความชัดเจนคาดว่าไม่เกินไตรมาส 3 ของปีนี้แน่นอนครับ